ครับแล้วพบกับผมนะครับ Art เอ พี ดี ตามเคยนะครับ พอดีวันนี้ผมมีจังหวะนะครับ พาลูกค้ามาจังหวัดเลยนะครับ แถวเชียงคานนะครับ พอดีมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้ก็คือตื่นเช้ามาลูกค้าก็นัดผมประมาณหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงนะครับ ก็ทำบุญตักบาตรทำบุญตักบาตรตอนเช้านะครับ นะครับ เขาก็จะเดินวนรอบหมู่บ้านนะครับ รีสอร์ทที่ผมพักนะครับ เป็นรีสอร์ทซอยสี่นะครับ อยู่เชียงคานนะครับ เสร็จจาก เสร็จจากการทำบุญตักบาตรนะครับ ก็เก็บข้าวเก็บของขึ้นรถมาต่อที่วัดนะครับ วัดพระพุทธบาทภูควายเงินนะครับ ทางขึ้นนะครับก็จะชันมากเลยนะครับ แต่เขาจะมีรถนะครับ รถโดยสารรับส่งขึ้นลงนะครับ แต่พอดีผมมาตอนเช้านะครับ ไม่มีรถโดยสารผมก็ ใช้ประสบการณ์ที่การขับรถนะครับ ผมก็เลยพาลูกค้าขึ้นไปด้านบนครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ วิวสวยมากเลยครับ มีกระต่ายด้วยนะครับ มีน้องกระต่าย
กระต่ายน่ารักมากเลย
กระต่ายหมวกชมพูเหรอ
ไหนกระต่ายหมวกชมพู มองกล้องหน่อยค่ะ
กำลังกำลัง
น้องน้องกระต่ายหมวกชมพูคะมองกล้องหน่อยค่ะ คนแล้วเราก็มาต่อกันที่บ้านติดดินนะครับ อยู่ริมฝั่งโขงอ่ะบรรยากาศสวยงามมากนะครับ ก็ร้านนี้คืออาหารจะเปิดครัวจะเปิดประมาณสามโมงนะครับและตอนนี้ก็คือมานั่งถ่ายรูปชิลชิลแล้วก็เครื่องดื่มนะครับนี่นะครับริมฝั่งโขง อ่ะลองเดินเข้าไปด้านในกันดูนะครับอ่ะเห็นไหมครับเวลาเปิดเก้าโมงนะครับสามโมงเช้า
รอบๆก็จะเป็นภูเขานะครับภูเขาล้อมรอบเลยนะครับตรงนั้นตรงจุดนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับคาเฟ่เอาไว้เช็คอินนะครับก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มนะครับพอดีตอนนี้ผมมาเช้าเลยเดี๋ยวเข้ามาถ่ายรูปดูบรรยากาศด้านในกันครับ
นี่บรรยากาศบ้านในนะครับ เพื่อนๆครับจะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็จะเป็นอันนี้เป็นมุมศิลปะอันนี้ก็จะเป็นมุมธรรมชาตินะครับ มุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยครับร้านนี้ทีเด็ดเลยครับผมบอกเลยทีเด็ดมาก มาต่อกันด้วยแก่นคุดคูนะครับ อ่ะบรรยากาศริมแม่น้ำโขงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็นั่งรับประทานอาหาร ส้มตำ อ่ะนี่นะครับมีมีร้านส้มตำอยู่ตรงนี้นะครับ วันที่ผมมาวันนี้ที่จอดรถฟรีก็คือเต็มนะครับผมก็ไปจอดไว้ด้านหลังตรงนู้นนะครับก็จะมีที่จอดบริการยี่สิบบาทนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับตลาด จะมีขนมมะพร้าวแก้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนตลาดตลาดนะครับ อันนี้แม่น้ำโขง น้ำโขง เราก็เดิน มุ่งหน้าลงใต้ฝั่งใต้อันนี้ใต้ นี่ฝั่งลาว นี่ฝั่งเหนือนะครับ พาไปดูด้านหลัง เที่ยวมาสองที่นะครับไปถึงก่อนเขานะครับแล้ววันนี้เป็นวันหยุดยาวคนเต็มนะครับคนเต็มเกือบทุกที่เลย ทุกที่เลยดีกว่าอ่ะ ลาวเลยและที่มาเนี่ยคือลูกค้าเขาได้จองที่พักแล้วผม ก็เลยได้มีที่พักถ้าคนที่คิดจะมาณช่วงเวลานี้บอกเลยเลยว่าเต็มเต็มทุกที่พักนะครับ แล้วก็จะมีเรือนะครับเรือล่องไปฝั่งตรงข้ามนะครับรายละเอียดเที่ยวละแปดร้อยนะครับสิบสองคนหนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ครับลอยอังคารครั้งละ หนึ่งพัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไปลอยอังคารได้นะครับ นี่ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ จุดถ่ายรูปนะครับจะมีวิวภูเขาภูเขา ฝั่งนู้นจะเป็นด้านลาวนะครับ อ่าตอนนี้คือเราอยู่ฝั่งไทย อ่านี่นะครับ อากาศลมเย็นมากวันนี้ ลมเย็นอากาศสดชื่นนะครับ ตรงนู้นนะครับก็จะเป็นบ้านติดดินนะครับที่เรามานะครับนี่นะครับก็จะเป็นสะพานเลาะไม้นะครับเราก็คือเราต้องขี่รถอ้อมออกมา อ้อมออกมามันก็จะมาตรงจุดนี้นะครับนี่นะครับ แต่เราคือเราต้องขี่รถอ้อมออกข้างนอกนู้นนะครับแล้วก็วนเข้ามา ครับ แล้วเราก็มาถึงนะครับวัดห้วย ลาดนะครับวัดบรรยากาศวันหยุดยาวนะครับหลังจากวันพ่อนะครับ นี่นะครับอันนี้วัด ที่ตรงกับวันหยุดยาวนะครับอันนี้ก็คือวัดห้วยลาดนะครับนี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับก็คึกคืนพอสมควรนะครับฝนเพิ่งลงไป อันนี้ก็หยุดละก็บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้ครับสวยครับสวยสวยแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยเขานะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ นะครับก็จะมีรูปปั้นนะครับต่างๆแล้วก็นั่นคือด้านบน โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันที่ต่อไปเลย ครับผมแล้วเราก็มาถึงนะครับวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนะครับนี่นะครับบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวพา ขึ้นไปดูด้าน ในกันเป็นยังไง แล้วเราก็มาตรงเห็นไหมครับ <laughs> เป็นบันได ก็จะใช้แรงหน่อยโอเคครับขึ้นไปข้างบนกัน ปลูกสร้างอยู่ด้านบนนะครับก็จะเป็น ผนังไม้นะครับ ก็จะอยู่ด้านบนสวยมากเลยหอบนิดหน่อยนะครับ แกะสลักได้สวยมากเลย เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ รอบๆและช่วงเวลานี้นะครับหมอก หมอกนะครับสวยมากเลย วันนี้ นะครับด้านในก็อากาศเย็นเย็นสบายมากเลยครับ ก็จะมี พุทธรูปนะครับ บรรยากาศวันนี้คนก็จะคึกคืนหน่อยอ่าจากตรงเมื่อกี้นะครับก็จะขึ้นจากด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นขึ้นมาถึงยอดข้างบน อ่าจะเป็นที่จอดรถแล้วครับแล้วก็ จะเป็นถ้ำเข้าไปเดี๋ยวเราไปดูถ้ำด้านในกัน ตรงด้านนี้ก็จะเป็น ถ้ำ นะครับเดินเข้าไปน่าจะทะลุออกลงด้านล่างตรงเมื่อกี้ที่เราเดินขึ้นบันไดมา เมื่อกี้ผมเห็นคนเดินออกไปเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูครับ น่าจะใช่
อันนี้เขาก็คือยังทำกันไม่เสร็จนะครับ ก็ ก็สวยนะครับ ดูเหมือนถ้ำ ก็เดินทะลุลงไปน่าจะเป็นตรงช่องบันไดเมื่อกี้ที่เดินขึ้นมานะครับ โอ้ ตรงนี้ทำเป็นช่องให้ลมอากาศเข้า โอ้ มีลูกถ้ำเข้าไปด้วย โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ก็มาถึงแล้วนะครับอุทยานภูลมเรืออากาศเย็นมากครับนักท่องเที่ยวเยอะแล้วก็ จะบอกก่อน ทางขึ้นมาบอกเลยว่าชันนะ ชันมาแต่เราก็ต้องมาจอด จอดหน้าลานจอดรถก่อนแล้วเราก็ค่อยขึ้นรถ รถประจำ ทางที่เขาจะพาขึ้นไปข้างบน ที่เขาชำนาญทางเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวไปดูข้างบนกันอากาศหนาวมากนะครับ บรรยากาศตามทางนะครับในกล้องมันอาจจะดูไม่ชันนะแต่ของจริงก็จะชัน ชันนะครับ ก็ต้องมีความชำนาญในการขับนะครับแล้วก็ทางก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับประมาณนี้ มาถึงแล้วนะครับทุกคน นี่ดูน้องคะแนนคนสวยนี่ใส่ชุดป้องกันป้องกันทุกทางครับไม่ว่าจะทางไหนป้องกันไว้หมดแล้ว ยาร้อนยาเย็นกินไว้หมดแล้วครับ อันนี้บน สุดหนาวในสยามอุทยานภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ผม ดูก้อนหมอกเคลื่อนตัวดูนะครับ เคลื่อนตัวลม เคลื่อนหมอกไวมากอยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสดูนะครับ อากาศเย็นนะครับลมพัดอากาศเย็นดีครับ ก็อันนี้เจ้าของกรุ๊ปทัวร์บอกว่าจัดกรุ๊ปทัวร์เบาๆนะครับรอบนี้ เอาแค่ soft ๆเดี๋ยวเราไปลุยดูกันข้างบนครับโอ้โหทุกคนโอ้โหสุดยอดเลยครับอยากจะบอกว่าขึ้นมาในราคาหลักร้อยแต่วิวหลักล้านเลยนะครับทุกคน อยากให้ทุกคนได้มา ลองสัมผัสดูนะครับ โอเคก็จะหอมหน่อย อยากจะบอกว่าอากาศดีมากนะครับด้านบนอากาศอากาศลมพัดเย็นนะครับแล้วก็อุณหภูมิองศาอยู่ที่สิบเจ็ดองศานะครับ ขึ้นมานี่ยังจะเห็นหมอกอยู่เลยเห็นไหมครับ สูงมากเลยนะครับ อุทยานนะครับ อุทยานจังหวัดเลยนะครับ อยากจะบอกว่าอากาศดีมากเลยนะครับด้านบน ถ้าไม่ได้มาช่วงนี้เสียใจแย่เลยนะครับก็อุณหภูมิข้างบนนะครับสิบเจ็ดองศานะครับแล้วก็ยังมีหมอก เขาบอกตอนบ่ายหมอกจะเป็นทะเลหมอกเลย และด้านบนเนี่ยถ้าเห็นภาพจริงๆนะครับ จะสวยมากอันนี้ให้ดูในกล้องนะครับ อ่าก็ขึ้นมาสู่จุดสูงนะครับสูงสุดก็จะมีระฆัง ระฆังแล้วมีพระพุทธรูปอยู่ด้านบนนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย ครับ ยอดภูด้านบนสวยมากเลยครับ ไม่ จะบอกว่า ในกล้องอาจจะดูไม่เยอะนะครับหมอก แต่ถ้าดูจริงๆนี่แบบหมอกแบบจุกๆอะครับ
ฝากกดติดตามฝาก Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ